ดีน่ากินอะไรคะ
กินพิซซ่า
โอ้ดีน่ากินพิซซ่าอร่อยไหม อร่อยไหมคะ
เลยค่ะ
เก่งมากค่ะ
กันไหน มีกันอยู่ไหน
อ๋อพี่กันทำงาน
มูจับบ้าน
น้ำหมูอยู่บ้านเหรอ น้ำหมูน้ำหมูทำงาน
มูทานั้น
อืม
เอา
เอา ทีวีปิดแล้ว
พี่เกฟ บดี
แบตหมดเหรอ ไปปิดทีวี
บี
อืมเออน้องไปไหนเนี่ย
เอาน้องกลับบ้าน
ยายน้องกลับบ้านเหรอ ยายน้องไปเรียน
เอาน้องไปเรียน
เออน้องไปโรงเรียนคิดเลข
A B C
อ๋อเออเดี๋ยวน้องไปเรียน เอ บี ซี เหรอ อืมแล้วคุณแม่คุณแม่ไปไหน
ไม่ทำน้ำ
อืม คุณแม่ทำงาน อืม น่ากินพิซซ่ากับคุณพ่อ <laughs> โอ้ดีน่าใส่เสื้อสีอะไรเนี่ยอันนี้สีอะไร
สีฟ้า
สีฟ้าเก่งมาก
ไม่ไม่ชิดบ่อย
อ๋อชิปรอก่อน ชิปกินตอนไหน กินพรุ่งนี้เหรอ
เป็นผู้นี้
อ๋อพรุ่งนี้ค่อยกินชิปวันนี้กินไม่ได้เหรอ
ก็กินไม่ได้
ทำไมอ่ะแม่บอกเหรอ แม่บอกห้ามกินเหรอ ให้กินได้วันนี้แต่ดีน่าต้องกินข้าวก่อน
โอเค
อืมแม่บอกว่ากินชิปได้
จน
ชน
จน
ชน อุ้ย
แล้วได้แล้ว
น่ารักโอ้โห ฟิลิกบอกฟิลิก เงียบเงียบ
ยกมือ
เออเงียบเงียบหน่อยสิ เสียงดัง
ใจจัง
อืมเสียงดังฟิลิกเสียงดังมากๆอืมฟิลิกน่ารำคาญน่าเบื่อ
ได้อาจารย์
เออดีน่ารำคาญเนาะ อืม
น่าชั่ว
ดีน่าโกรธด้วยโอ้โกรธด้วย เพลงเป็ดร้องไงเป็ด
ตาบตาบตา เป็ด
อาบน้ำใน
ทอง
ตาก็จ้องแลมองเพราะใน
ทอง
มีหอยปู
ปลา
เก่งมาก
ตาตา
เสียงดัง เสียงดังมากไม่ได้หรอกเดี๋ยวมันโกรธ
น่าเด็ดเด็ดตาปี
อืมเดี๋ยวน่าเตะซอมบี้เลยเหรอเนาะ United
อาจารย์
United บายบายกันแล้วสองจุ๊บ
บ๊ายบาย
บายบายค่ะอืม